สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2564 นะ เดี๋ยววันนี้เรา จะทำการ เผา ต้นอินทผลัมของผมครับที่ตายไปที่เคยลงคลิปไปว่า ยืนต้นตายครับตอนนี้สรุปได้แล้วครับว่าสรุปแล้วไม่ใช่ยืนต้นตายปรากฏว่าด้วงเขากินจากข้างในครับนี่ครับสภาพ กิน ในโขนเลย แล้วค่อยยอยตาย ที่ผมไม่รู้ว่าสาเหตุตายแน่ อันนี้ตอนแรกผมว่าจะไม่เผานะ รู้ว่าตัวเขา รู้ว่ามันเป็นอะไรตายแต่เป็นดวงตายไอ้ดวงกินนี่ไง มันต้องเผา จริงว่าจะไม่เผาแต่ปรากฏว่ามันมีบางส่วนที่ด้วงมันยังเป็นแบบดักแด้อยู่อ่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ผมแกะออกมานี้ผมเลือกมา ปรากฏว่า นี่มันเป็นดักแด้ข้างในอยู่ ผมก็ขี้เกียจ ตัดมันอะถาบมันอะผมก็เรียกว่าจะเผาทีเดียวเลย เนี่ยกำจัด ด้วง อาจจะดู รุนแรงหน่อยแต่ว่า ก็จำเป็นนะครับเพื่อน ยังไงเดี๋ยว เราก็จะเผากันเลย นี่ เอากล้องมาตั้งดูเผาพร้อมกัน ใช้น้ำมันเพิ่มเลยนะ เพื่อเพิ่มความเร็ว มาโซล่าครับ อาทิตย์หน่อย เพื่อให้มัน ลุกได้เร็วขึ้นนะเพื่อนนะ อาจจะดู รุนแรงหน่อยนะเพื่อนนะ คลิปนี้ โอเคเรียบร้อย เผาทั้งต้นครับนี้เนี่ยเผาทั้งต้นเลย ปกติคลิปทั่วไปให้เขาทำอ่ะเขาจะถากแล้วก็ เอาเผา นี่ผม จับตั้งเผาเลยครับทีเดียว เดิมให้ดูอันนี้ต้นเพาะเมล็ดของผมนะที่ออกผลเมื่อปีที่แล้วด้วยสีจันทร์แหมปีนี้ โดนกินครับส่วนอีกต้นนู้นกับต้นนี้นี่อีกต้นหนึ่งกันแต่ต้นนี้ คือผมไม่ได้เผาผมถากแล้วก็ ถากสุดท้ายก็ตายครับแต่แรกคือมันเหลือแค่ครึ่งต้น ไม่มีด้วงแล้วล่ะแต่ว่า ผมคือด้วงต่างผมฆ่าไปแล้วแต่สุดท้ายมันก็ตายเหลือครึ่งต้นผมรู้ว่ามันจะแตกแทงหน่อออกมาไม่ได้สุดท้ายก็ตายอันนั้นเป็นเนื้อเยื่อด้วยบางทีเนื้อเยื่อออกปีแรกเหมือนกันตายตัวนี้เป็นพวงเมล็ดเหมือนกันออกปีแรกตายเหมือนกันครับ ไม่รู้ ว่ามันกันแน่ เพราะอะไรกันแน่ครับ แต่ก็นะ อุตส่าห์ตื่นแทนที่ก็ ท้ายเขาก็ตาย นะ นี่นะครับเผาไว้ครับเพื่อน ลมมันแรงใช่วันนี้ รอสักแป๊บนึงครับ ลมมันโชกแรงมากเลย ไม่ติดเลย ราดน้ำมันยังไม่ติดเลยเพื่อนๆ โอเค เรามาดู ไปพร้อมกันครับ นี่ครับ เผาไปพร้อมกันเลย เป็นวิธีทางครับผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ต้องใช้วิธีนี้แหละครับในการกำจัดเขา ไม่ให้เขาแบบเขาเรียกอะไร เพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่าเดิม แต่ส่วนหนึ่งเขาก็คงมีตัวบางตัวที่ เขาไปแล้วอ่ะที่เขาออกตัวเป็นตัวไปแล้วอ่ะมีบางส่วนอ่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่เหลือ ที่มันอาจยัง อาจจะยังแบบ ยังรอดอยู่ นะครับ ผมโคนหน่อยครับเพื่อน ให้มันลุกโคนไม่โคนหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ เขาก็ไม่ตายหรอก ตายหมดไม่ตาย อาจดู รุนแรงนิดหน่อยนะเพื่อนนะคลิปนี้ ดูไปด้วยกันครับ โคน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  เผาเลยครับ โอเคเพื่อนเห็นแล้วเผาแล้วเดี๋ยวฮะ ผมขอ จบคลิปก่อนเดี๋ยวผมนั่นต่อเพราะคลิปอาจจะยาวไป เดี๋ยวจะทำให้ ตัดก่อน ตัดเลย ไม่ทัน ดูเยอะครับเพื่อน ผมคิดว่าน่าจะ เขาก็น่าจะ ทนความร้อน ไม่ไหวเหมือนกันนะตอนนี้ นี่ครับเผา ครับไงก็ ฝากดูกันหน่อยครับเพื่อน คิดว่าน่าจะ คง น่าจะไม่รอดนะเพื่อนๆนะสำหรับตัวอ่อนต่างๆที่อยู่ในต้นนี้ ร้อน ใครเปิดคลิปมาดูอาจจะงงว่าคืออะไรนี่คือผม เผา ต้นอินทผลัมนะครับอันนี้ คือเขาโดนด้วงกินนะ เผาเพื่อกำจัด ตัวอ่อนนะ ที่อยู่ข้างในผมไม่ได้ตัดออก คิดว่า ประมาณนี้น่าจะตายหมดนะ ข้างในนี้ โอเค นะประมาณนี้ครับ ยังไงถ้ามันไม่ตายทีเดี๋ยวผม เหลือซากนี้ผมก็ว่าจะโยนน้ำแช่น้ำไว้ ให้จมน้ำไปเลยโอเคคลิปนี้ก็ ขอจบนี้ครับกับ วิธี กำจัด ด้วง ที่กัดกินต้นอินทผลัมของผมนะครับ ก็อันนี้คือปลายเหตุนะไม่ได้ต้นเหตุ ปลายเหตุคือหลังจากที่เขากินต้นเราไปแล้วเราก็ เรียกการกำจัดการป้องกันการขยาย จำนวนเขานะครับ โอเคทีนี้ก็ขอจบนี้นะครับสวัสดีครับ